ตาใสปิ๊ง ใครที่มีปัญหาตาฝ้า ตาฟาง ตาขุ่น ตามัว อ่านหนังสือไม่ชัด หรือเบาหวานขึ้นตา วันนี้เรามีวิธีมาบอกนะคะ ให้เราใช้เถาตำลึงหนึ่งกำมือนะคะ ผ่าเป็นซีกเล็กๆ แล้วก็ไปต้มกับน้ำเปล่า หนึ่งลิตร สิบห้า นาที กรองแล้วนำมาดื่มแทนน้ำได้เลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้ตาใสปิ๊งเลยนะคะ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ ใครที่มีปัญหาตาฝ้า ตาฟาง ตาขุ่น ตามัวมองหนังสือไม่ชัดหรือเบาหวานขึ้นตา อีกทั้งยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ใครที่ปลูกตำลึงไว้นะคะ ลองหามาทำดูมาทำรับประทานดูนะคะ รับรองว่าตาใสปิ้งนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เพื่อนๆคะ ใครที่มีปัญหาตาฝ้าตาฟางนะคะ เบาหวานขึ้นตาลองทำดูนะคะ